สวัสดีครับชาวประกันสังคมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BankTheBest หรือว่าช่องอาจารย์แบงค์นะครับช่องที่จะทำให้เรื่องประกันสังคมเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกท่านเข้าใจได้สำหรับในคลิปนี้เองผมก็จะมาตอบคำถามสุดฮิตเกี่ยวกับการยื่นสงเคราะห์บุตรนะครับหลังจากที่เรายื่นสงเคราะห์บุตรไปแล้วอีกนานแค่ไหนกว่าที่เราจะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรหรือว่าอีกนานแค่ไหนกว่าที่เงินจะเข้าบัญชีพร้อมแล้วเรามารับชมผ่านคลิปนี้กันครับ
กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
และในส่วนของข้อมูลสำคัญอีกหนึ่งส่วนนะครับที่จะทำให้เราทราบว่าในการเบิกเงินสงเคราะห์บุตรนั้นเงินจะโอนเข้าบัญชีเมื่อไหร่นั่นก็คือตารางรอบการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรของประกันสังคมนั่นเองครับซึ่งตารางนี้ก็จะเป็นระเบียบที่ประกันสังคมใช้มานานแล้วนะครับซึ่งเขาก็จะยึดถือในรอบการจ่ายเงินของแต่ละปีแตกต่างกันไปแต่โดยรวมแล้วนะครับก็จะยึดถือตามตารางที่ผมจะโชว์ดังต่อไปนี้นะครับ นี่คือตารางรอบของการโอนเงินสงเคราะห์บุตรที่ทางประกันสังคมใช้เป็นระเบียบอยู่ในปัจจุบันนะครับซึ่งวันที่โอนเนี่ยอาจจะมีแตกต่างกันบ้างในปีปฏิทินนะครับซึ่งอาจจะเป็นในส่วนของตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดราชการต่างๆก็อาจจะมีการขยับขึ้นหรือขยับร่นออกไปตามแต่ละรอบปีที่เขาจัดทำขึ้นมาแต่โดยส่วนรวมแล้วนะครับการลงทะเบียนในเดือนไหนนะครับตารางการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรก็จะโอนมาในระเบียบของเดือนนั้นๆดังต่อไปนี้ครับเช่นหากในปี 2564 นะครับท่านลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรในเดือนมกราคมเงินก็จะจ่ายในวันที่ 30 เมษายน 2564 นะครับหากท่านลงทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเงินก็จะจ่ายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับหากท่านลงทะเบียนในเดือนมีนาคมเงินก็จะจ่ายในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นะครับหากท่านลงทะเบียนในเดือนเมษายนนะครับเงินก็จะจ่ายในวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ครับหากท่านลงทะเบียนในเดือนพฤษภาคมครับเงินก็จะจ่ายวันที่ 31 สิงหาคม 2564 ครับหากท่านลงทะเบียนมิถุนาเงินก็จะจ่ายวันที่ 30 กันยายน 2564 นะครับหากท่านลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคมเงินก็จะจ่ายในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ครับหากท่านลงทะเบียนในเดือนสิงหาเงินก็จะจ่ายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะครับถัดมาครับหากท่านลงทะเบียนในเดือนกันยายนนะครับเงินก็จะจ่ายในวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะครับหากท่านลงทะเบียนในเดือนตุลาคมเงินก็จะจ่ายในวันที่ 31 มกราคม 2565 นะครับหากท่านลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนนะครับเงินก็จะจ่ายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 และหากท่านลงทะเบียนในเดือนธันวาคมนะครับเงินก็จะจ่ายในวันที่ 31 มีนาคม 2565 นี่คือตัวอย่างนะครับตารางรอบโอนจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรซึ่งเป็นระเบียบที่ทางประกันสังคมยึดถือเป็นระเบียบในการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรในทุกๆปีนะครับอย่างเช่นถ้าในปีนี้นะครับผมมีบุตรและภรรยาของผมได้คลอดบุตรและผมเนี่ยได้ลงทะเบียนในเดือนมีนาคม 2564 เงินก็จะโอนเข้าบัญชีของผมนะครับในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นั่นเองครับและสรุปแล้วเงินสงเคราะห์บุตรจะได้รับเมื่อไหร่หลังจากที่เรายื่นเรื่องไปนะครับจากตารางสรุปรอบการโอนเงินสงเคราะห์บุตรนะครับสรุปได้ว่าเงินจะเข้าภายในระยะเวลา 3 เดือนนับจากเดือนที่เรายื่นเรื่องนั่นเองครับผม ผมหวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านหากท่านใดคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ